สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปจดสรุปกัน เป็นครั้งแรกเลยที่มาทำคลิปอะไรแบบนี้นะคะ ก็เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะทำออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ของเรา เราจะใช้ปากกาสีดำแล้วก็สีน้ำตาลของมูจินะคะ แล้วก็จะใช้สีเคโยล่านะคะ สีสีมีแม่สีของเรานะคะ ก็คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มีสีเทาเอาไว้ตัดเส้นนะคะ ให้เงาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สีเคโยล่าแล้วก็มีทั้งจำนวนน้อยแล้วก็จำนวนเยอะนะคะ ก็ซื้อมาหลายอันเลย อันนี้ก็เป็นสมุดนะคะ แล้วก็จะใช้สมุดแบบที่ฉีกได้เนาะ ทีนี้นะคะเราก็มาเริ่มจดกันเลย ก็ที่เราจะจดนะคะ เราก็จะใช้สามสีนี้นะ เขียนโดยที่เราจะใช้เขียนสลับสีกันไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอคิดก่อนว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีให้มันน่ารัก แล้วก็จะเริ่มเขียนหัวข้อโดยที่จะเขียนว่าอะไรดีนะคะ ก็ต้องนึกก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็คิดออกแล้วว่าจะเขียนหัวข้อว่าอะไรดีนะคะ เราก็จะเขียนว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ โดยเราเนี่ยจะใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างนาน เพราะว่ากว่าที่จะเขียนแต่ละตัวนะคะ แล้วก็สลับสีไปด้วยก็จะนานนิดนึง ส่วนคำว่าประวัติศาสตร์นะคะ เราก็จะย่อเอาเป็นปวสนะคะ จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆเอาไปย่อกันได้เลยเนาะ เวลามีคำไหนที่มันยาวแล้วเราก็ย่อนิดนึงก็จะดีมากๆค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตัดเส้นให้ตัวหนังสือกันนะคะ โดยที่จะใส่เงาด้านขวานะคะเราก็ไม่ใช่คนที่เขียนเงาเก่งหรือว่าให้แสงเก่งนะคะ เราก็จะใช้ปากกาสีเทานะคะ ตัดเส้นตรงที่เราเขียนเงาไปเมื่อกี้นะคะ จะได้ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปากกาสีน้ำเงินมาทำเป็นคลื่นนะคะ จะได้ดูมีลูกเล่นมากขึ้น ดูมีกิมมิคน่ารักน่ารักค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเขียนหัวข้อย่อยนะคะ ก็จะเขียนว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไรนะคะ แล้วก็จะเขียนแค่คำว่าคือสั้นๆ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามนะคะ แล้วก็ตีกรอบให้เหมือนคำว่าคือเนี่ยมันใหญ่ มันก็จะได้ดูมีมิติมากขึ้นนิดนึง แล้วก็จะตัดขอบนะคะ ด้วยปากกาสีแดงค่ะ จะได้ดูมีเงาดูน่ารักน่ารักมากขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาย่อที่เราไฮไลท์ไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เขียนอธิบายว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไรนะคะ ก็จะย่อเป็นภาษาของเรา โดยที่เราก็จะวาดรูปประกอบไปด้วยก็คือรูปคนค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องหมายตกใจให้มันดูแบบเออตรงนี้เราต้องจำนะ แล้วก็จะใช้ปากกาสีเหลืองนะคะ มาขีดเส้นแล้วก็ไฮไลท์ส่วนที่สำคัญ แล้วก็ส่วนที่เราควรจะจำค่ะ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้น ต่อมานะคะเราก็จะอธิบายให้มันละเอียดขึ้นค่ะว่าเราจะใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยไปทำอะไรได้บ้างนะคะ โดยที่เราก็จะใช้คำว่า we เนี่ย มาแทนคำว่าเรานะคะ หรือว่าพวกเรา มันก็จะทำให้มันดูมีกิมมิคมากขึ้น ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะขอใช้ปากกาสีเขียวเนี่ยมาไฮไลท์หรือว่าขีดเส้นตรงที่เป็นคำว่าความจริงนะคะ จะได้ ดูว่าเออมันคือความจริง ความจริงก็ควรที่จะเป็นสีเขียวเนาะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยจำเป็นสีง่ายขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นหัวข้อที่สองนะคะ หัวข้อที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับประเภทค่ะ เราก็จะทำเหมือนหัวข้อแรกเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนเส้นขอบเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เขียนโดยที่เอาลูกศรเนี่ยชี้มาแล้วก็อธิบายค่ะว่าแบ่งได้เป็นกี่ประเภท แล้วก็ การแบ่งตามลักษณะต่างๆเนี่ยแบ่งได้เป็นกี่ประเภท แล้วก็เป็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะยกตัวอย่างแต่ละประเภทด้วยว่าเช่นอะไรค่ะ อันแรกนะคะก็คือไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งเราก็จะใช้ปากกาสีเหลืองเนี่ยเขียนลงไปก่อน แล้วก็จะใช้ปากกาสีน้ำตาลนะคะ เขียนข้างในโดยที่จะให้มันเล็กกว่านะคะ ให้มันดูแบบเอออยู่ในกรอบ แล้วก็จะยกตัวอย่างนะคะว่าเช่นอะไรบ้างก็ใส่ไปเลย อันที่สองนะคะก็คือเป็นลายลักษณ์อักษร ก็จะทำเหมือนอันแรกเลยที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็ เขียนปากกาสีน้ำตาลข้างในค่ะ แล้วก็เขียนยกตัวอย่างก็เขียนไปเลย ซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็อาจจะใช้สีอื่นก็ได้ที่จะมาแทนสีเหลืองก็เพื่อนๆสามารถใช้สีอื่นเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เหมือนเรานะ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ขอเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมที่หัวข้อนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ก็พอเขียนเสร็จก็นึกต่อว่าเออจะเขียนอะไรต่อดีนะคะ ก็นั่งนึกวนไปค่ะ อ่าคิดออกแล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นหัวข้อนะคะ โดยที่มันสามารถแบ่งออกมาได้อีกเนาะ เราก็จะทำเป็นวงกลมนะคะ เป็นจุดๆนะคะ ตามตัวอักษรเลย แล้วก็ใส่ตัวอักษรเข้าไปในวงกลมนะคะ ก็จะทำให้น่ารักมากขึ้นค่ะ ดูแบบอยู่ในลูกโป่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนด้านบนเลย ก็คือจะยกตัวอย่างค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนตรงหัวข้อนิดนึงให้มันเป็นแบบ วงกลมเนาะ หัวข้ออีกอันนึงนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีแดงค่ะ ก็ทำเหมือนกันกับด้านบนเลยที่เป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีแดง ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึง คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ลองทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาสติกเกอร์หรือว่าวาดรูปตกแต่งได้เลยนะคะ จริงๆเนี่ยพอเรา จดเสร็จแล้วเราก็เอาไปตกแต่งเพิ่มเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกมันโล่งเกินไป แต่ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆแต่งจนรกเกินไปนะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่อยากอ่านค่ะ แล้วเราก็เพิ่มไฮไลท์นะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ ให้มันดูแบบเราต้องจำมากขึ้น เราก็เริ่มเห็นแล้วนะคะว่ามันเริ่มโล่งเกินไป เราก็มาเพิ่มความน่ารัก โดยที่เพิ่มหัวใจที่หัวข้อใหญ่ แล้วก็เพิ่มกระจุกกระจิกที่หัวข้อเล็กนะคะ โดยที่จะตัดขอบด้วยปากกาสีดำ แล้วก็เพิ่มเงานะคะ ด้วยปากกาสีเทาค่ะ ให้มันดูมีมิติมากขึ้น เพื่อนๆก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลที่แบบสำคัญสำคัญหรือว่าโน้ตที่ว่างๆได้นะคะ นี่ยังเหลือพื้นที่ว่างเนาะ ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เห็นไหม ก็บ๊ายบายค่ะ